สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์กับคุณครูนันทพรจันอินโรงเรียนบ้านโนนกุง สพป.อำนาจเจริญนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนจำแนกภาพนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะว่า ที่ผู้ชายในรูปมีลักษณะอย่างไรถ้าเราสังเกตดูเขาจะมีรูปร่างผอมใช่ไหมคะ ภาพที่สองนักเรียนดูนะคะ ผู้ชายคนนี้มีรูปร่างแบบไหนคะ อ้วนใช่ไหมคะ เหมือนคุณครูเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะทำไมผู้ชายสองคนนี้มีรูปร่างที่แตกต่างกัน คนหนึ่งผอมแล้วก็คนหนึ่งอ้วนนะคะ นักเรียนอยากรู้จักไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร มาดูนะคะ คุณครู เกิดจากอาหารนะคะที่เขารับประทานเข้าไป คนที่ผอม อาจจะรับประทานอาหารไม่ถูกส่วน คนที่อ้วน อาจจะรับประทานอาหารที่มากเกินไป หรือ รับประทานอาหารบางหมู่ที่ให้ พลังงานเยอะเกินไปนะคะ นักเรียนดูภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ เรียนดูว่า ภาพใดเป็นอาหารที่นักเรียนควรเลือกรับประทาน ซ้ายมือหรือขวามือคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ ภาพขวามือก็คือเป็นอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่น ผักผลไม้ น้ำผลไม้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นอาหารที่ประกอบไปด้วย ส่วนประกอบคือน้ำตาลมีแป้งนะคะ อันนี้จะทำให้ เมื่อรับประทานเกินขนาดจะทำให้ร่างกายอ้วนนะคะ ภาพต่อมา ก็คือภาพ ซ้ายมือนะคะ เป็นอาหารที่นักเรียนควรจะรับประทานนะคะ เพราะมีส่วนประกอบก็คือเป็นพืชผักผลไม้ที่สามารถ เลือกรับประทานได้ใน บ้านของเรานะคะ ส่วนขวามือจะเป็นอาหารที่ประกอบไปด้วยอาหารกรุบกรอบ อาหารทอดนะคะ มีรสหวานนะคะ ไม่เหมาะกับร่างกาย ไม่เหมาะกับนักเรียนที่จะรับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้อาหารหลัก 5 หมู่ซึ่งประกอบไปด้วย หมู่ที่1นะคะคาร์โบไฮเดรตนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะคาร์โบไฮเดรตซึ่งประกอบไปด้วยแป้งน้ำตาลนะคะอาหารหมู่นี้จะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะหมู่ต่อไปนะคะ หมู่โปรตีนซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ไข่นมและถั่ว หมู่นี้นะคะจะทำให้ร่างกายของนักเรียนเจริญเติบโตมีความสูงและก็ตัว สมวัยนะคะ หมู่ต่อไปก็คือหมู่วิตามินนะคะประกอบไปด้วยพืชผัก ผักสีเขียวผักสีส้มสีแดงนะคะ หมู่นี้จะ ให้การควบคุม การทำงานของร่างกายและช่วยในการขับถ่ายหมู่นี้ก็เหมาะกับนักเรียนอย่างมากเลยนะคะ หมู่ต่อไปคือหมู่แร่ธาตุ หมู่นี้จะเป็นเมื่อนักเรียนรับประทานเข้าไปจะทำให้มีการบำรุง ส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ต่อไปหมู่สุดท้ายก็คือหมู่ไขมันไขมันเกิดจากไขมันก็คือมีไขมันจากสัตว์และไขมันจากพืชทำให้ร่างกายนักเรียน มีพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นักเรียนรู้แล้วว่า อาหารดีมีประโยชน์นักเรียนสามารถเลือกรับประทานนะคะและไม่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ